โลโลโจโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Car For Sale กันอีกแล้วนะครับไปมีมี homeless อยู่หน้าร้านเราเดี๋ยวบริจาคเงินสักหน่อยละกันนะครับผมสักร้อยหนึ่งนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราทำการเปิดนะครับผมเปิดอ่าจะบอกเปิดอู่ <laughs> เปิดร้านขายของนะครับผมแล้วก็เก็บขยะก่อนอ่าเก็บขยะให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมมีเงินแสนแปดละนะครับผมก็เป็นทุนที่เอาไว้ต่อยอดธุรกิจของผมนะแล้วก็เห็นมีหลายคนบอกว่าให้ผมไปซื้อบ้านนะซื้อบ้านอยู่ได้แล้วพี่อั๋นนะครับนอนในตู้คอนเทนเนอร์มันไม่ค่อยเฟี้ยวนะ <laughs> อ่ะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอัปเกรดบ้านก่อนละกันนะครับผมอ่ามันต้องไปที่ไหนอ่ะมันต้องไปที่อันนี้ป่ะแล้วก็ไปดูที่คอนเทนเนอร์นี่ไงมันมีบ้านด้วยแต่ว่าไม่รู้ว่ามันซื้อยังไงนะอันนี้มันคลิกไม่ได้ที่บ้านอ่ะมันคลิกได้แต่ออฟฟิศแล้วก็คอนเทนเนอร์นะครับอ่าคอนเทนเนอร์นะอันนี้ภายในใส่กระจกดีไหมอ่าใส่กระจกแล้วกันนะครับผมแบบว่าอันนี้หน่อยดูเขาเขาเรียกว่าไงดูปลอดภัยขึ้นหน่อย <laughs> เปลี่ยนเตียงนอนด้วยนะครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อบ้านซื้อยังไงนะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเปลี่ยนสีตู้คอนเทนเนอร์ได้ด้วยนะครับผมอ่ะเปลี่ยนเป็นสีเขียวโอ้สีเขียวดูกลมกลืนกับธรรมชาติดีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็อันนี้ร้านเราใช่ไหมร้านเราก็สามารถตกแต่งดีไซน์ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพื้นด้านหน้านะเราจะทำแบบเรียบก็ได้นะ ห้าพัน นะครับผมแล้วก็เราสามารถเปลี่ยนเป็นไม้ก็ได้เปลี่ยนเป็นอิฐสีอื่นก็ได้นะเออผมเอาสีแดงละกันนะครับอันนี้ภายในโอ้ผมว่าไม่ต้องไปแต่งมันหรอกนะครับผมเห็นเมื่อกี้มันมีอะไรให้อัปเกรดนะอัปเกรดมันจะมีอัปเกรดออฟฟิศนะครับใช้เงินสองแสนนะโอ้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอัปเกรดแล้วมันจะได้อะไรนะเขาเขียนว่า Larger Area to Park Car ก็คือจอดรถได้หลายคันนั่นเองนะครับผมแต่ว่าใช้เงินสองแสนเลยผมมีไม่ถึงนะฮะอันนี้คืออะไรอ่ะ สองพันห้าร้อย มันคือรถยกสล็อตหนึ่งนะครับผมแล้วผมซื้อเลยแล้วกันนะครับซื้อไปสักสองอันดีไหมซื้ออืมซื้อไว้สามไปเลยเผื่อเอาแบบว่ามาเป็นอ่าที่จอดรถยกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันเห็นมีคนบอกให้ผมนะเวลาซื้อรถให้ดูปีรถด้วยเลขไมล์ด้วยนะแล้วก็บอกว่าให้ถ่ายรูปลงในแอปด้วยนะเออผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าเราถ่ายรูปลงในแอปเนี่ยมันมันจะเป็นยังไงนะอ่าผมถ่ายละหนึ่งแชะอันนี้มัสแตงหนึ่งแชะแล้วเวลาขายอ่ะเวลาขายมันจะมีรูปป่ะมันบวกอ๋อนี่ไงบวกรูปได้นะครับผมเนี่ยเออเฮ้ยเข้าท่าดีว่ะสามารถเอารูปขึ้นมาในนี้ได้ด้วยอ่ะคือแบบเจ๋งมากอ่ะทุกคนเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวอ่ะแต่ว่าเรายังไม่ขายเราเก็บไปซิ่งก่อนนะครับผมกากบาทซิ่งนี่ก็ยังไม่ขายนะ โอเค ตอนนี้ผมสามารถเรียนรู้ skill ได้แล้วนะครับ ตอนนี้มี skill point อยู่ที่สอง skill นะครับ ผมก็จะอัพอันนี้ก่อนเลยนะครับผม อ่า vehicle now take less damage ก็คือเราจะได้รถที่ damage น้อยปะ ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ unlock ไปเลยนะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งที่ผมอยากได้คือนี่ show best selling price for your vehicle นะ ก็คือมันจะโชว์ราคาที่ดีที่สุดในการขายนะครับผม เออ อยากได้นี้มากเลยนะครับ คิดว่าวันนี้จะได้ไหมเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อรถกันนะครับ ซื้อรถ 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 อ่า ไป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  เดี๋ยวเราจะไปกันที่หมู่บ้านเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเอารถคันละหลักแสนนะทุกคน หลักแสนมันจะได้ตังค์เยอะหน่อยนะครับ ไหนดูคันนี้ดิ โอ้โห โอ้โห damage เยอะมาก คือพูดง่ายๆคือซ่อมเยอะอะทุกคน แต่ว่าผมว่าไอ้รถเปิดประทุนเนี่ย มัน มันน่าจะขายได้ดีนะ แล้วดูไมล์ดิ ไมล์แค่หมื่นสามเองนะครับ แต่ว่ารถ ผมว่ารถไม่น่าจะซ่อมเกิน สามพันอะ เดี๋ยวต่อเขาสักหน่อยนะครับผม เขาขาย สองหมื่นหกพัน เราต่อเขาสัก สองหมื่น ได้ไหม เพราะว่ารถ damage เยอะมากเลยอะ ไม่ได้อะ สองหมื่น สองหมื่นสี่ไปอะ เต็มที่แล้วพี่ อ่ะ คิดนานจัง คิดนานจัง โอเคได้นะครับ สองหมื่นสี่นะครับผม นะ เราเลือกไปสล็อตรถยกได้นะเว้ย อ่ะ เราลองเลือก เลือกไปสล็อตรถ รถยกดิ แล้วมันจะไปอยู่ตรงไหนวะ เออ เดี๋ยวก่อน แล้ว แล้วรถที่ผมได้มันจะไปอยู่ตรงไหนอะ เออ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม รถตู้ รถตู้ ตู้ราคาเท่าไหร่ ห้าหมื่นเหรอ ห้าหมื่นสี่ เราต่อสัก สี่หมื่นเก้า อ่ะ สี่หมื่นเก้า ได้ไหม โอเค คอนเกตว่ะ เราต่อเขาน้อยไปปะวะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมเอาไปจอด repair สองแล้วกัน อ่า มาดู แซด สาม ก่อน แซด สาม ราคาแรงไหมพี่ ศูนย์ damage ด้วยราคาแรงแน่เลย เฮ้ย สองหมื่นนี่เหรอ แต่ว่าไม่ ไม่เจ็ดหมื่นนะครับผม แซด สาม คันนี้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะ เอาไปแต่งดีกว่า เอา เอาคันนี้ไปแต่ง ผมว่าน่าจะขายได้ดีอยู่นะครับ แซด สาม เขาขาย สองหมื่น เราต่อสัก หมื่นเจ็ด ไม่ได้อะ หมื่น หมื่นแปด อะ หมื่นแปด อะ เต็มที่แล้วพี่ ผมไม่มีใครให้เข้าผมแล้วนะ เอาไม่ได้ว่ะ โอ้ แล้ว แล้วต่อ ต่อไม่ได้แล้ว ต่อได้แค่สองครั้งเองอะ รถ damage น้อยด้วยครับ อืม ผมว่าเอาไปแต่งแล้วเอาไปขายอะ ได้ ได้เยอะนะ เพราะว่าเราเคยเห็น แซด สาม ขายเป็นแสนอยู่ อ่ะ ผมซื้อเลยแล้วกัน ผมอยากได้พวกรถสปอร์ตอะ มันขายง่ายดีแล้วมันได้กำไรเยอะนะครับผม อันนี้ผม ผมไม่แน่ใจว่า ไม่ ไม่แน่ใจว่าผมคิดถูกหรือเปล่านะ ที่เลือกแบบเอารถ เอา เอาแต่รถสปอร์ตอะ แต่ว่าเท่าที่เคยสัมผัสมารถ รถสปอร์ตอะจะได้กำไรเยอะมากนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้รถ รถที่เรายกมามันอยู่ตรงไหน อ๋อ รถที่เรายกมามันอยู่ตรงนี้นะครับ เออ เข้าท่าดี เข้าท่าดี ค่อยๆทำงานเป็นทีละ step ไป แซด สาม อะผมว่าขายได้เยอะนะ อ่ะ คันนี้ไม่มีปัญหานะครับผม ไหนลองดูรถดิ มีแค่เปื้อนอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเอาไปล้างนะครับผม คันนี้อะ คันนี้ damage น้อย แต่ว่าเปื้อนมากนะครับ อ่ะ ซ่อม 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 ซ่อมร้อยเดียว เดี๋ยวคันนี้แต่ง แต่งเป็นเล็กซิ่งนะครับผม แล้วก็เสียดายมันใส่อะไรไม่ได้ว่ะ ป้ายทะเบียนเปลี่ยนล้ออืมเอาล้อนี้ใส่แล้วกันสามพัน ไปไปถอยหลังไป ผมว่าขายขายได้ขายได้ขายได้อยู่แล้วคันนี้ เพราะว่าตอนที่เราไปเจอที่ car market อะคือแบบ อันนี้อันนี้ได้ได้อยู่นะคือแบบเฟียวฟาวอยู่เอา this is a tablet ขึ้นมานะครับแล้วก็ถ่ายรูป หนึ่งแชะ save รู้สึกทำไมแสงมันแบบแปลกๆวะ <laughs> แสงแบบแปลกมากอะทุกคน อ่า Car for sale ทำไมอินเทอร์เน็ตมันช้าจังเลย อ่า แซด สาม นะครับผมผมเอารูปขึ้นมาก่อน แซด สาม นี่คันนี้ ผมขายสามแสนอ่าสามแสน สามแสนถ้วนนะวันนี้ Car Market Open แล้วแต่ว่าเรายังไม่มี เรายังไม่มีตังค์เลยอะ เดี๋ยวรอรอรอมีตังค์ก่อนรอมีตังค์ก่อนเนี่ยรถเปิดประทุนคันนี้ผมว่า ขายได้ดีเลยแหละนะครับขายได้ดีเลยแต่ต้องเอามาซ่อมก่อนนะครับผม อ่าซ่อมก่อนพี่ซ่อมก่อนเนี่ยเห็นไหมค่าซ่อม ผมว่าไม่ไม่ไม่เกินสามพันอ่ะเราเราได้กำไรอยู่แล้วว่าไงพี่ให้เท่าไหร่ ไม่ได้เอาเอารถไปล้างเลยสองหมื่นห้าเองเหรอผมขายแสนหนึ่งแสนหนึ่งอะ ลดให้สุดๆมีการคิดก่อนเฮ้ยทำไมทำไมให้ราคาน้อยจังเลยอะผมเคยเห็นเขาขายกันเป็นแสนนะคนนี้ให้สองหมื่นหกเองผมต่อเอาแสนหนึ่งสิบร้อยพันหมื่นแสนอะ หนึ่งแสนพี่หนึ่งแสนงั้นก็ไม่ขายครับไม่ขายบอกเขาไปเลยว่าผมไม่ขายเนี่ยเขาให้สองหมื่นห้าเองไม่ขายอ่ะให้สามหมื่นไม่เอาครับสามหมื่นไม่ขายครับยิงครับผมยิงให้เท่าไหร่ป้าผมขาวมาเชียวสามหมื่นสามไม่ขายเออมีคนมาดูรถเยอะมากอะทุกคนสองหมื่นเก้าไม่ขายเออไม่ขายจะบอกว่าอย่างนี้เราอยากได้กำไรเยอะไปเอารถไปล้างก่อนดับเครื่องลงจากรถแล้วก็ล้างรถครับห้าสิบบาท ห้าสิบเหรียญห้าสิบเหรียญหรือว่าหรือว่ามันเป็นเฉพาะบางคันหรือเปล่าวะเพราะว่าเลขไมล์มันเยอะว่ะใช่ไหมเดี๋ยวดูแท็บเล็ตดิดูรถที่เราประกาศขายไปก่อนเพราะว่าเลขไมล์มันแต่ว่าตอนที่เราไป Car for Sale อะ แซด สาม มันขายแพงมากเลยนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าว่าจะต้องทำยังไงเหมือนกันไม่แน่ใจไม่แน่ใจอ่ะผมว่ากำไรมันไม่น่าจะเกินนี้หรอกเอาราคาสักแปดหมื่นไป แปดหมื่นพี่อ่ะแล้วก็ไม่ขายครับ เรื่องมาก <laughs> เอาหกหมื่นหกหมื่นแปดเอา อยากขายแล้วเนี่ยมันมันออกยากจัง เออโอเคออกสักทีนะอ่าแล้วดูมืดมืดแล้ว <laughs> มืดไวจังเลยกลับไปออฟฟิศแล้วก็ไปจ่ายตังค์เหมือนจะโดนค่าอะไรสักอย่างไหนดูซิ ไปจ่ายบิลไปจ่ายบิล โอ้ my god เราต้องเสีย สองหมื่นสามพัน อ่ะจ่ายไปครับ ง่ายๆครับผมง่ายๆ อ่าแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูป สักนิดนึง ถ่ายรูป แซด สาม ถ่ายรูป Audi อ่าแล้วก็ถ่ายรูป Accord ขายกระบะด้วยเลยไหมรู้สึกว่า part นี้ผมอยากขายกระบะแล้ววะ ขายมันทุกอย่างเลยแล้วกัน แล้วก็ไปซื้อรถแพงๆมาใช้ <laughs> ขายให้หมดวันนี้เอาตั้งแต่คันแรกเลยนะ Mustang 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 คันนี้ไมล์สามหมื่นก็จริงครับเราต้นทุนมาห้าหมื่นแล้ว เราขายแสนห้าแล้วก็เชฟก็คือกระบะนะฮะกระบะซิ่งอยู่ไหนวะ รูปไหนกระบะซิ่งวะอ่ากระบะซิ่งครับผม เราได้มาหมื่นกว่าเราขาย เราขายสักห้าหมื่นก็ Audi ที ที คันนี้ผมขาย ขายราคาแรงนิดนึงนะเพราะว่า มันเป็นรถสปอร์ตนะครับ รถสปอร์ต ผมขายสักสองแสน สองแสนนะแล้วก็ แซด สาม เหมือนจะขายไม่ออกจริงว่ะ เอาหกหมื่นก็ได้อะหกหมื่นเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็ Escort Escort ได้มาประมาณสองหมื่นเราขายสัก หกหมื่นก็ได้ไม่อยากเอากำไรมากนักเท่าไหร่เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะขายยากเกินไปนะ Escort ตอนนี้รถเราคือแบบว่าเต็ม เต็มไอ้นี้เลยนะ <laughs> เต็มร้านเลยนะทุกคนเหมือนมีคนสนใจกระบะเยอะกว่าว่ะทุกคนนะ ไหนขอคุยหน่อยสิคันนี้นี่แทบไม่ได้ล้างรถมาเลย <laughs> หมื่นสามไม่ขายไปไกลๆต่อกันเข้ามาต่อกันเข้ามาเท่าไหร่หมื่นสอง <laughs> ไม่ขายเว้ยโอ้โห อ่ะต้นทุนสองหมื่นดูสิเขาต่อเท่าไหร่ผมขายหกหมื่นเนี่ย เขาให้สองหมื่นห้าว่ะอ่าผมเอาสี่หมื่นสี่หมื่นผมขายเลยอ่าพี่ต่อแบบนี้ผมผมก็ไม่ขายนะพี่นะต่อกันชิบหายไว้ป่วงนะครับผมมีคนมาดู Escort แล้วว่ะเฮ้ยเขาให้สองหมื่นสี่ <laughs> กำไรน้อยไปว่ะเอาสามหมื่นห้าราคากันเองพี่ราคากันเองเขาก็ยังสองหมื่นสี่อยู่อะเอาสามหมื่นถ้วนก็ได้ สามหมื่นถ้วน สองหมื่นแปดอะสองหมื่นแปดอะพี่อะผมลดให้งั้นก็ไม่ขายครับยากจังเลยว่ะรู้สึกว่าเริ่มขายรถยากแล้ว เป็นเพราะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ล้างรถหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่าเขาบอกว่าให้สามหมื่นสามหมื่นหนึ่งว่ะ เอาสี่หมื่นห้าได้ไหมอย่าคิดนานดิพี่เขาก็ยังให้สามหมื่นหนึ่งอยู่อะมันได้กำไรแค่ห้าพันเองไงเอาสามหมื่นเจ็ดไปผมได้กำไรนิดหน่อยนะนิดหน่อยเองพี่สามหมื่นห้าไปอะผมแทบไม่ได้กำไรเลยเนี่ยเออโอเค ออกสักที นี่มีคนมาดู Audi ที ที แล้วให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่ คันนี้ไมเลจน้อยด้วยนะเฮ้ยเขาให้สี่หมื่นเลยว่ะอ่าผมต่อต่อสักมันขายได้นะถ้าเอาเอาจริงๆอ่ะหกหมื่นราคากันเองเลยนะไม่ขายก็ได้วะขายออกยากจัง <laughs> เออ ทำไมขายยากจังวะ part นี้อ่าให้เท่าไหร่พี่มาแต่งนะพี่นะไม่สามหมื่นเองเออให้ห้าหมื่นว่ะห้าหมื่นแปดผมต่อสักหกหมื่นแปดได้ไหมอ่ะหกหมื่นแปดหกหมื่นแปดขายเลยหกหมื่นห้าก็ได้ หกหมื่นห้าได้ไหมคิดนานจัง เออโอเค ขายได้ครับผม อ่าพี่รถผมไม่ได้ล้างนะแต่ว่าข้างในดีมากนะหมื่นห้าก็ได้อะหมื่นห้าพี่ออกแน่นอน เชื่อผมอ่า enjoy to die โอเค Audi ที ที ครับมีคนมาดูเยอะมากเลยเหมือนกันนะครับผมคนนี้ให้เท่าไหร่ รถไม่มี damage เลยนะพี่เริ่มอยากขายแล้วโอ้โหสามหมื่นแปดไปอะสามหมื่นแปดคนกันเองพี่อะผมต่อแบบ ผม ผมผมลดให้พี่แบบสุดๆเลยนะอ่ะใส่สูตรมาอย่างดีดูที่จะต่อกูเท่าไหร่ สองหมื่นสี่ เอากำไรนิดหน่อยอ่ะสองสองหมื่นเจ็ดได้ไหมผมผมได้กำไรนิดเดียวพี่โอเค ขายหมดสักทีนะครับผมไหนดู skill ดิ skill ยังอีกเยอะเลยอะเมื่อไหร่จะปลดล็อก skill ดีก็ไม่รู้อะโอเคตอนนี้มีเงิน สองแสนสี่หมื่น แล้วนะครับผมผมจะขยายนี่ดีไหมถ้าผมขยายผมก็ไม่มีตังค์ดิ ผมขอเอาตังค์ไปลงทุนก่อนละกันนะครับผม เพราะว่าเราต้องการการลงทุนเนี่ยกับรถราคาแรงๆนะเราเราเริ่มแบบเริ่มรู้แล้วอะว่ารถราคาแรงๆอะกำไรมันเยอะมากนะครับก็คือรถหลักพันจะได้กำไรหลักร้อย รถหลักหมื่นก็จะได้กำไรหลักพัน ส่วนรถหลักแสนก็จะจะได้กำไรหลักหมื่นนะครับ ไหนคันนี้ดูดูสวยดีนะรถสปอร์ต ไม่มี damage ด้วยนะครับแต่ว่าไมล์เยอะหน่อยไมล์เยอะพี่ผมต่อเจ็ดหมื่นได้ไหมผมเอากำไรไม่ไม่เยอะมากผมก็แบ่งพี่ด้วยแหละเจ็ดหมื่นเก้าไปเออเจ็ดหมื่นเก้าโอ้โหป้าแม่งแบบอันนี้แค่เอารถไปล้างอย่างเดียวนะครับผมแค่รถไปล้างอย่างเดียว ป้าแม่งเคี่ยวมากอ่ะ <laughs> โอ้แบบต่อยากมากเลยอ่ะคันนี้มาเยอะอยู่นะครับราคาสี่หมื่นเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูกันนะพี่นะอย่าเพิ่งออกนะมีกระตังซื้อรถเยอะแล้วเฮ้ย for sale ว่ะบ้านหลังนี้ อนาคตอนาคตแน่นอน นี่มีภายในด้วย ผมว่าอนาคตเราจะต้องมาอยู่บ้านหลังนี้แน่เลยนะครับ คิดว่านะ for sale for sale นี่ไงราคาหกหมื่น เฮ้ยเราซื้อบ้านได้เลยนี่ว่าราคาหกหมื่นว่ะซื้อเลยไหม ซื้อเลยไหม ซื้อเลยดีครับ เออกูมีบ้านอยู่แล้วเว้ยเฮ้ย ทำไปเล่นไปไหนขอดูบ้านหน่อยดิ โอ้บ้านบ้านน่าอยู่มากครับผม นี่เตียงนอนโอ้สบายนะครับผมงานนี้ <laughs> อยู่ในหมู่บ้านเลยนะฮะ อยู่ในหมู่บ้านเลยว่ะแล้วเวลา fast travel มันจะมาหมู่บ้านเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอ้าว ชิบหายแล้ว <laughs> เดินออกจากบ้านมานิดเดียวมืดเลย <laughs> โอเคกลับบ้านไปนอนนะในที่สุดเราก็มีบ้านสักทีนะครับอ่ะนอนเลยนอนเลย เออได้นอนเตียงนุ่มๆสักทีนะ แล้วเราไปอัปเกรดตู้คอนเทนเนอร์ทำไมวะเนี่ย <laughs> Car Market เปิดแล้วโอเคแต่ว่ามีตังค์เจ็ดหมื่นเราเราจะมีตังค์ไปซื้อรถใน car market ไปเนี่ยนี่มาดู Supra ดีกว่าเรามีเงินเจ็ดหมื่นเราจะซื้อ Supra ได้ไหมทุกคน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกผมว่าแสน up แน่นอนเลยโหศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วย damage เฮ้ยเจ็ดหมื่นหกเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา อันนี้คืออะไรวะ X Expert Type เนี่ยคืออะไรวะ เรากดดูดิ Special ไอ ดี Check อ๋อ คือให้ช่างเขาเช็คนะครับผมไหนดูซิก็มี อี เอส พี นะที่เขา report มานะครับ โอเค อ๋อ เหลือหกหมื่นเก้าแต่ตังค์ก็ยังไม่พอว่ะพี่เดี๋ยวผมมาเอาได้ไหมพี่ พี่อย่าเพิ่งขายให้ใครนะ พี่อย่าเพิ่งขายนะ โอเคป่ะอย่าเพิ่งขายให้ใครเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา ตอนแรกอะผมเห็น Audi จี ที อะใน car market มันขายกันหลักแสน แต่ทำไมเราขายหลักแสนไม่ได้วะ เออ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ผมไม่แน่ใจนะ แต่ตอนนี้ผมคือผมต้องการเงินเอาไปซื้อ Supra นะครับ ซื้อ Supra ในราคาหกหมื่น หกหมื่นเก้านะฮะ เราก็จะได้รถ Supra มานะครับผม ขายให้ราคาดีผมปล่อยเลยพี่ เอาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะแสนหนึ่งหมื่นขายเลย อย่าคิดนานพี่อย่าคิดนาน เออ บอกแล้วอย่าคิดนานนะครับผม รถดีๆ มีแป๊บเดียวนะ ไปเดี๋ยวเราไปที่หมู่บ้านกันนะครับ เราจะไปเอาซูปรานะครับผม อ่า ไปที่หมู่บ้านก่อน ซูปราอยู่ไหนวะ บ้านหลังไหนวะ นี่นี่บ้านหลังนี้ อ่า พี่ผมมีตังค์ซื้อซูปราละนะครับผม คันนี้เราเช็คแล้วนะครับ สภาพดีนะครับ แค่เอาไปล้างอย่างเดียวนะ ผมต่อเหลือหกหมื่น ถือว่าช่วยๆกันนะครับ เราเราจะไม่ต่อเยอะ อ๋อ ไม่ได้เหรอ หกหมื่น หกหมื่นสามแล้วกัน ได้ไหม ขอเถอะ โอเค หกหมื่นสามนะครับผม ได้ซูเปอร์ไปขับแล้วนะฮะ เอาเรื่องจัดๆ เราอยากขับเองอะ สตาร์ทเครื่อง โอเค ว้าว้า เอาเรื่องจัด โอ้โห โอ้โห เอาเรื่องจัดๆครับผม เฮ้ย แรงว่ะ ซูเปอร์แรงว่ะทุกคน แรงดี แรงดี ชอบชอบ แต่ว่าจะออกจากตรงนี้ยังไง <laughs> จะออกจากหมู่บ้านยังไง ตอนนี้งงอยู่ โอเค เหมือน เหมือนทางจะอยู่ด้านหน้านะครับ อ่า ทางอยู่ตรงนี้ โอเคครับ ไหนเอาไปซิ่งหน่อยดิ ซูเปอร์อย่างซิ่ง โอ้ ซูเปอร์ซิ่งมากทุกคน โอ้ บูนบูนบูนเลยนะ ไปไปเหยียบมิด เหยียบมิด โอเค โอ้โห drift โชว์ drift โชว์ อุ้ย อย่างแรงอ่ะ วู้ สะใจดีว่ะ สะใจดี สะใจดี โอเคครับ จอดรถ แล้วก็ทำการล้างให้เรียบร้อย ซูเปอร์ผมจะไม่ขายนะ ผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับ <laughs> เก็บไว้ เก็บไว้ทำแปะอะไรก็ไม่รู้นะ skill ได้ยัง skill เหมือนยังขาดอีกนะ ผมว่าผมไปซื้อรถเพิ่มอีกสามคันนะ เอ้ย อีกสี่ อีกสี่คันอะ ไปซื้อรถเพิ่มอีกสี่คัน ผมจะได้ skill เลย อีกสักสี่คันแล้วเรา เราจะได้ เราจะปลดล็อก skill เลยนะครับผม เอารถแบบราคาไม่แรงก็ได้นะครับ เพราะว่าตังเรามีไม่เยอะนะครับ คันนี้เป็นไง ไหนขอดูหน่อยซิ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามหมื่นห้าพันนะ ราคาเท่าไหร่ หกหมื่นเลยเหรอ เอาจริงดิ รถอะไรวะเนี่ย อ๋อ เป็นเป็นรถเมอร์ซิเดสนี่หว่า มันถึงมันถึงแพงนะ มันถึงแพง หกหมื่นเลยเหรอ ผมให้ช่างเช็คก่อนดิ อ่า ยู สี่สอง เช็คสภาพก่อนนะครับ ให้ช่างเช็คสภาพ หุย report ตรงทุกอย่าง อ๋อ report โอเค ห้าหมื่นห้าก็ได้อะ ห้าพัน ช่วยๆกันพี่ ช่วยๆกัน ช่วยๆกันนะ โอเค มา ผมจะปลดล็อก skill แล้ว คันนี้หมื่นหนึ่งเหรอ ผมซื้อแบบไม่ต่อเลยแล้วกัน เออ ผมซื้อแบบไม่ต่อเลยนะ ผมต้องการรถอีกแค่คันเดียวนะครับผม อีกคันเดียวเท่านั้น อ่ะ ซื้อเลยก็ได้ ผมอยากปลดล็อก skill นะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกนะ นี่ เราสามารถปลดล็อก skill ได้แล้วนะครับ เยี่ยมยอด เยี่ยมยอด เอาแล้ว เอาแล้ว ไหนผมขอดูดิว่า skill มันจะขึ้นยังไงนะ เพราะว่าเราอุตส่าห์อัพ skill ได้แล้วนะครับ เราก็ไปที่แท็บเล็ตนะครับ ไปที่เว็บเพจนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาขายรถกันนะครับ Audi ที ที คันนี้ใส่รูปเข้าไปนะ คันนี้นี่ไง Car for sale for price นี่ไงมันขึ้นตรงนี้นะครับผม High rate Low rate มีเพียบเลย เขาบอกว่าขายได้ประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน เราเราเอา ห้าหมื่นห้าพัน ตั้งไว้ เจ็ดหมื่น ดีกว่า Audi ที ที ครับ เจ็ดหมื่น นะครับ เขาบอกว่าราคาขายเฉลี่ยจะได้ประมาณ สี่หมื่น กว่า ถ้าขายแพงสุดก็คือได้ ห้าหมื่นสี่พัน นะ อ่า ได้ ห้าหมื่นสี่พัน ก็กำลังดีนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปนอนบ้านหรือว่าเราจะไปนอนคอนเทนเนอร์ดี แล้วกลับไปนอนบ้านนะ อ่ะ ประเด็นคือกลับไปนอนบ้านแล้วคือบ้านเราอยู่หลังไหน <laughs> จำบ้านตัวเองไม่ได้อ่ะ ผมว่าไปนอนคอนเทนเนอร์ดีกว่า <laughs> ไปนอนคอนเทนเนอร์แล้วแหละ ดีสุดนะครับผม นะ เนี่ย ดีสุด เนี่ย ออกจาก ออกจากป้ายรถเมล์ก็มาเจอเตียงนอนเลยนะฮะ ง่ายสุดเลย รู้สึกซื้อบ้านไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะ ซื้อบ้านดูไม่เห็นจะได้ช่วยอะไรสักอย่างนะครับ เออ ไม่ค่อยเฟี้ยวเลยนะ มีคนมาซื้อรถเราหรือยัง สีสวยมากเลย สีส้มด้วย พ่อรักส้มนะ <laughs> ส้มรักพ่อด้วย สี่หมื่น สี่หมื่นเลยเหรอ สี่หมื่น สี่หมื่นสี่เลยเหรอ เดี๋ยวผมขอดูราคา rate แป๊บนึง ราคา rate ผมเท่าไหร่นะ อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ถึง ห้าหมื่นสี่พัน ห้าหมื่น ผมขายเลยพี่ ราคาดีสุดๆเลยพี่ ห้าหมื่น สี่หมื่น สี่หมื่นแปด ได้ไหม เราได้กำไรแค่เจ็ด เจ็ดพันเองอะ สี่หมื่นห้า ได้ไหมอะ ไม่รู้จะต่อยังไงละ Enjoy โอเค ไป มาขายคันนี้ต่อ มาขายคันนี้ต่อ ขายออกเท่าไหร่ เราตั้งไว้ สี่หมื่น สี่หมื่น พี่ สี่หมื่น สามหมื่นสี่ โอ้โห สามหมื่นหก ได้ไหม โอเค great deal great deal ได้ได้ ก็ได้กำไรเยอะอยู่นะ มีคนมาดูรถ มีคนมาดูรถ นะให้เท่าไหร่พี่ให้เท่าไหร่ขายสองหมื่นผมไม่เอากำไรมากหรอกหมื่นแปดได้ไหมโอเคได้ว่ะเฟี้ยวฟ้าว มาครับเดี๋ยวเราเอา Mercedes-Benz ไปล้างกันนะครับผม นี่อุ้ยภายใน ภายในสวยอยู่นะครับผม สวยอยู่สวยอยู่คันนี้ รถหรูรถหรู รถหรูน่าจะขายได้ราคาดีอยู่นะครับ โอเคเบรกเลยแล้วก็ล้างรถ อ่าล้างรถเลยนะ เอ้ยมี homeless มี homeless ผมชอบทำบุญนะ อ่ะเอาตังค์ไปพี่ ผมให้พี่ไปประมาณพันนึงเลย เดี๋ยวให้ให้เยอะให้เยอะ ให้สักพันหนึ่ง เผื่อเขาจะเผื่อเขาจะมีตังค์ไปลงทุนทำอย่างอื่นนะครับหรือเปล่านะหรือเปล่าอ่าล้างรถเท่าไหร่นะพี่อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไปครับ ตัดเครื่อง ไป โอ้ไม่ค่อยแรงเลยว่ะ คันนี้ไม่ค่อยแรงเลยครับทุกคน รู้สึกว่า รถจะ ทำให้ผมผิดหวัง ไม่แรงเลยไม่แรงเลย แต่ราคาน่าจะแรงอยู่ อ่ะเอาแท็บเล็ตขึ้นมาครับถ่ายรูปถ่ายรูป อ่าหนึ่งแชะ ถ้าเกิดว่าเราลงรูปเยอะๆมันจะเป็นยังไงวะ มีรูปด้านข้างด้วยรูปด้านหน้าด้านในอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาบอกว่าขายได้ประมาณแสนสามหมื่นหกพันผมตั้งไว้เอาแสนสามมาแสนสามครับแสนสามระหว่างรอคนมาซื้อนะครับแล้วก็เอาซูเปอร์ไปแต่งกันดีกว่า โอเค ซูเปอร์คันนี้นี่ เหมือนจะไม่มี damage นะ เราก็จะแต่งกันนะครับคันนี้ ไหนแต่งอะไรได้บ้างเราเอาแบบชุด diff นะครับ มี ที ซี เอส นะครับมีเทอร์โบมีน็อต มี อ่าเปลี่ยนล้อใหม่ ล้อนี้สวยไหมไม่สวย ไม่สวยเดี๋ยว เอาล้อไหนดีวะ นี่ล้อปอร์เช่ก็มีว่ะ ล้อล้อปอร์เช่ไอ้นั้นน่ะเทอร์โบอ่ะ ล้อไม่เข้ากับรถเลยอ่ะเอาล้อนี้แล้วกันห้าพัน อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำสีด้วยนะครับซูเปอร์เราทำสีสีเหลืองเนี่ยว้าวฟิลฟ้าจัดจัดฟิลฟ้าจัดจัดเอาไปจอดไว้นะครับ มาแล้วมีคนมาดู Mercedes-Benz ละทุกคน โอ้ยรับรองว่า ถูกใจแน่นอนพี่นะรับรองว่าถูกใจแน่นอนครับสำหรับ Mercedes-Benz คันนี้นะ สีเขียวอ๋อยเลยนะครับ อ่ะพี่ดูซิให้เท่าไหร่ ตั้งไว้แสนสาม ให้เก้าหมื่นนะให้เก้าหมื่นคนนี้ล่ะคนนี้ให้เท่าไหร่ครับรถรถดีมากครับพี่ คนนี้ให้แสนหกพันนะครับอ่าให้แสนหกพัน คนนี้ให้เท่าไหร่ ดูราคาก่อน ให้แสนสี่พันนะ อ่ะคนนี้ดูให้ราคาเยอะดีนะครับ เดี๋ยวเราต่อเขาเนี่ยแสนสองได้ไหมแสนสองไม่ได้ก็หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแสนหนึ่งหมื่นห้าพันได้ไหมพี่อ่าโอเคขายออกนะครับผม ถือว่า ถือว่าเราหาเงินกลับมาได้เท่าเดิม <laughs> part นี้เปิดมาสองแสนกว่า ตอนนี้ก็มีอยู่สองแสนกว่า ได้เงินเท่าเดิมนะ เพิ่มเติมคือได้ Supra มา Supra นี่อย่างแบบโอ้โหนะ อย่างเฟี้ยวอ่ะ เอารถไปซิ่งกลางคืนดีกว่า มาปิดร้านปิดร้าน อ่า เอารถไปซิ่งกลางคืนดีกว่า อ่า เปิดไฟ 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 เปิดไฟครับ นี่ ขอรถไปซิ่งกลางคืนหน่อยดิ โอ้โหโอ้โห โอ้โห พอเป็นชุด drift แล้วแบบ drift ตลอดทางเลยอะ โอ้โห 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 รถ drift เว้ย รถ drift โอ้โห รถ drift ครับ new record drift ยาวๆ drift ยาวๆ โอ้โห โอ้โห drift สิบสี่วิ โอ้ นี่เรามันเป็น drift master ครับผม โอ้โห รถแรงว่ะ โอ้โห ชนป้าย ชนป้าย โอ้ ไหนๆก็มานี่ละ ไปเล่นไพ่นิดนึงดีกว่า โอ้ย รถเรา ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับผม อ่า มาจอด จอดดีๆก่อน อ่า จอดดีๆ ดับเครื่อง ไป เดี๋ยวเราไปเล่น เอาตังค์สักนิดนึงนะครับผม เห็นมีคนบอกว่าเราจะต้องเล่นไม่เกินแต้ม ยี่สิบเอ็ด แต้มป่ะ โอ้โห รู้สึกว่าเราจะแพ้แล้วว่ะ นี่เป็นการหาเงินแบบที่ผมไม่แนะนำนะทุกคน <laughs> เอาแพ้เฉย รู้สึกว่าดวงผมจะไม่ขึ้นว่ะทุกคนนะ เอา พอพอเลิกเล่น ตังหายหลายหมื่นเลย <laughs> เล่นแป๊บเดียวตังหายหลายหมื่นเลยครับทุกคน อ่ะระหว่างนี้ผมขอดื่มเบียร์ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะดื่มดื่มดื่ม ดื่มดูซิว่าจะเมามากน้อยแค่ไหนนะครับผม อ่ะสาวๆว่าไงจ๊ะ วันนี้อยากไปนั่งรถเล่นกับพี่ไหมน้อง โอ้ดื่มเบียร์หมดขวดเลยครับ ตอนนี้เราไม่มีเบียร์แล้ว เดี๋ยวเราซื้อเบียร์ก่อน อ่า ซื้อเบียร์เพิ่มก่อนนะครับ โอ้ตอนนี้เมามากเลย แล้วผมจะกลับบ้านไงวะเนี่ย ดูดิ เมา เมามากเลย <laughs> โอ้ย โอ้ย เดินเซครับ เดินเซ โอ้โห เดินเซ เดินเซ เดี๋ยวถามพ่อค้านี่มีอะไรขายไหม อ๋อ ไม่มีอะไรขายนะ เพราะว่าของยังไม่อัปเดต เพราะตอนนี้เมามากนะครับ กลับบ้านไม่ได้ครับ ขับรถไม่ได้นะ เมาไม่ขับนะทุกคน เมาไม่ขับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมจะส่งรถนะครับ กลับไปที่ออฟฟิศนะฮะ เออ ให้รถลากไปนะ แล้วก็ไปที่สถานีรถเมล์นะครับผม สถาไอ้ป้าย ป้าย ป้ายรอรถเมล์ แล้วก็นั่งรถเมล์กลับบ้านนะครับ ตอนนี้เมามากเลย ขออนุญาตกลับไปนอนก่อน Sleeping นะ สรุปเราซื้อบ้านทำไม ถามก่อน เราซื้อบ้านเพื่ออะไร นะ <laughs> โอ้ยตอนนี้เมาอ่ะ มันยังไม่หายเมาเลยทุกคน ทำไงดีอะ ผมต้องไปถอนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เมา คอ คอเอียงหมดเลยตอนเนี้ย <laughs> เบียร์ขวดเดียวเล่นเล่นผมเมานานเลยนะทุกคน โอเคครับ ผมว่า part นี้ก็เล่นกันประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ See you again ครับผม บ๊ายบาย โอ้เมา เมื่อไหร่จะหายเมา เฮ้ย หายเมาแล้ว โอเค หายเมาแล้วครับผม เปิดร้านเลย Welcome to Unloading Is the best super super hey ขาย